สวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่องคํำไทยๆค่ะจะหาทุกๆคนกลับมาทบทวนความรู้เรื่องสำนวนสุภาษิตคําพังเพยกันอีกครั้งนะคะเรามาเริ่มด้วยคำาำแรกเลยค่ะไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ความหมายค่ะต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกันหาเหาใส่หัวความหมายค่ะรนหาเรื่องเดือดร้อน หาเรื่องลำคานใส่ตนค่ะจับปลาสองมือหมายถึงมุ่งหวังค่ะที่อยากจะได้ทีเดียวพร้อมๆกันทั้งสองอย่างวัวหายล้อมคอกความหมายค่ะหมายถึงการคิดหาทางแก้ไขหรือว่าป้องกันภายหลังจากที่ได้เกิดความเสียหายขึ้นไปแล้วค่ะมือไม่พายเอาเท้าราน้ หมายถึงไม่ช่วยค่ะแล้วยังจะขัดขวางการทำงานของผู้อื่นเข็นครกขึ้นภูเขาหมายถึงทำงานที่ยากลำบากต้องใช้ความเพียรและก็ความพยายามรวมถึงความอดทนอย่างมากค่ะน้ำลดตอผุดหมายถึงเมื่อหมดอำนาจความชั่วที่ทำไว้ค่ะก็ปรากฏขึ้น ทางคกขึ้นวอความหมายค่ะหมายถึงคนจนค่ะพอได้ดีขึ้นมาแล้วนะคะก็มักจะลืมตัวจับปูใส่กระดง้งหมายถึงซุกซนมากหรือว่ายากที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้ค่ะรำไม่ดีโทษปีโทษกลองหมายถึงการที่ทำไม่ดีหรือว่าการทำผิดแล้วนะคะก็ไม่ยอมรับผิดกลับไปโทษผู้อื่นค่ะ ข้างงูไม่พ้นคอความหมายค่ะหมายถึงการที่ทำอะไรแล้วนะคะผลร้ายกลับมาสู่ตนเองค่ะขวานผ่าซากความหมายค่ะหมายถึงการที่เป็นคนโผงผางแล้วก็ไม่เกรงใจใครค่ะขิงก็ราค่ะก็แรงความหมายค่ะหมายถึงต่างคนต่างอารมณ์ร้อนพอกันหรือว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันค่ะ คนดีผีคุ้มความหมายค่ะหมายถึงคนทําดีขายย่อมไม่มีภยัยคาหนังคาเขาความหมายหมายถึงจับได้ในขณะที่กําลังกระทําผิดหรือว่าพร้อมกับของกลางค่าควายอย่าเสียได้พลิกความหมายค่ะหมายถึงทําการใหญ่ไม่ควรตรณีหรือว่าขี้เหนียวค่ะ จับแพะชนแก่ความหมายค่ะหมายถึงทําอย่างขอไปทีไม่ได้อย่างนี้ก็เอาอย่างนั้นเข้าแทนเพื่อใหล้ลุ่งไปได้ค่ะจุดใต้ต่ำต่อหมายถึงการพูดหรือว่าทําสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะบังเอิญไปโดนเจ้าตัวโดยที่ผู้พูดค่ะหรือว่าผู้ทํานั้นไม่ทันได้รู้ตัวค่ะใจดีสู้เสือความหมายนะคะหมายถึง การบังคับใจค่ะให้กล้าเมื่อพบกับความอันตรายช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดความหมายค่ะหมายถึงความชั่วนะคะหรือว่าความผิดร้ายแรงที่คนรู้ทั่วกันแล้วค่ะก็จะปิดอย่างไรนะคะก็ปิดไม่มิดช้าช้าได้พลาสองเล่มงามหมายถึงการค่อยค่อยคิดค่อยๆ่อยทำค่ะแล้วก็จะสำเร็จอย่างดีค่ะ ชี้โพรงให้กระรอกหมายถึงการชี้ช่องทางชั่วให้คนที่ไม่ดีนั่นเองค่ะเข้าหัวงูหมายถึงค่ะคนแก่ค่ะหรือว่าคนที่มีอายุมากที่มีเล่เหลี่ยมหรือว่ากลอนอุบายหลอกเด็กผู้หญิงในทางการอารมณ์ค่ะเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดคำนี้นะคะหมายถึงการประพฤติตามแบบอย่างผู้ใหญ่อย่างปลอดภัยค่ะ ตกกระไดพลอยโจรหมายถึงจำเป็นนะคะที่จะต้องยอมเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่มีทางเลี่ยงนั่นเองค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหมายถึงจะทำการใดๆนะคะพยายามทำด้วยตนเองอย่างสุดความสามารถแล้วก็มีความเพียรพยายามค่ะตัดหางปล่อยวัดหมายถึงตัดขาดไม่เกี่ยวข้อง ไม่เอาเป็นธุระอีกต่อไปค่ะต่ำข้าวสารกรอกหม้อหมายถึงพอทำให้เสร็จไปแค่ครั้งหนึ่งๆพอพรุ่งนี้นะคะจะเอาก็ค่อยทำใหม่ค่ะต่ำน้ำพริกละลายแม่น้ำความหมายคือการลงทุนโดยได้ผลประโยชน์ที่ไม่คุ้มทุนค่ะทำนาบนหลังคนหมายถึงการหาประโยชน์ใส่ตนโดยการขูดรีดจ,จากผู้อื่นค่ะ น้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงมีโอกาสดีควรรีบทําค่ะบอกด้วยเข้าปากความหมายก็คือการที่ทําอะไรได้ง่ายๆแล้วก็สะดวกนั่นเองค่ะปล่อยเสือเข้าป่าความหมายปล่อยศัตรูไปอาจกลับมาทําร้ายภายหลังอีกได้ค่ะปลาใหญ่กินปลาเล็กค่ะความหมายก็คือ คนหรือผู้ใหญ่ที่มีอำนาจกดขี่ข่มเหงผู้อ่อนแอหรือว่าผู้ที่มีอำนาจน้อยกว่าค่ะฝนทั่งให้เป็นเข็มความหมายก็คือการเพียรพยายามสุดความสามารถจนกว่าจะสำเร็จผลฝากปลาย่างไว้กับแมวหมายถึงค่ะการไว้ใจคนที่ไม่ควรไว้วางใจค่ะพบไม้งามเมื่อขวานบินความหมายก็คือ การพบหญิงสาวที่ถูกใจค่ะเมื่อตนเนี่ยได้แก่ไปแล้วค่ะหมาดีดกระโหลกค่ะหมายถึงมีกิริยากระโดกกระเดกลุกลนหรือว่าไม่เรียบร้อยคำนี้นะคะมักจะใช้กับผู้หญิงค่ะไม้ซีกงัดไม้สูงความหมายก็คือผู้คนที่มีฐานะต่ำนะคะไปทัดค้านหรือว่าไปก่อกความกับผู้ที่มีอำนาจสูงกว่าค่ะ ลูกไก่ในกามือความหมายก็คืออยู่ในอำนาจเหนือกว่าจะทำอย่างไรก็ได้ยกตนข่มท่านความหมายค่ะพูดทับถมผู้อื่นแสดงให้เห็นนะคะว่าตนเหนือกว่าคนอื่นค่ะและยื่นหมูยื่นแมวความหมายค่ะหมายถึงการแลกเปลี่ยนของของแต่ละฝ่ายในเวลาเดียวกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยไทยค่ะช่องคำไทยไทยนะคะจะนําความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันทุกๆคนเรื่อยๆนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้ช่องคำไทยไทยด้วยนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องคำไทยไทยนะคะสวัสดีค่ะ